อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาชวนทำเมนูนะคะ ไก่สะเต๊ะนะคะ ตัวนี้ก็จะทำจากสะโพกไก่นะคะ นำไปหมักกับซอสสะเต๊ะของเรานะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มอาจาดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มสะเต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้ทำการนะคะ ล้างลูกผักชีให้สะอาด แล้วก็ทำการคั่วให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็ทำการบดให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหมักไก่สะเต๊ะกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมนะคะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ โขลกรวมกันลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่กะทินะคะลงไปเลย คนส่วนผสมของเรานะคะให้เข้ากันก่อนนะคะ เราจะได้ทำการหมักเนื้อไก่นะคะได้ง่ายขึ้นนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาไก่นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นสะโพกไก่นะคะ หั่นสะโพกไก่เลาะกระดูกนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ แบบนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน เราจะหมักนะคะ อย่างน้อย สามชั่วโมงนะคะ หรือว่าเก็บใส่กล่องนะคะ ปิดสนิทเข้าตู้เย็นหมักไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ แล้วค่อยนำมาเสียบไม้แล้วย่างนะคะหลังจากหมักข้ามคืนนะคะ เราก็จะนำเอาไก่สะเต๊ะนะคะ ออกมาจากตู้เย็นนะคะ ไม้นะคะ ให้เรานำไปแช่น้ำไว้ข้ามคืนนะคะ เวลาย่างจะได้ไม่ไหม้นะคะ เดี๋ยวเราก็เสียบไม้กันเลยนะคะ ตอนหั่นไก่นะคะ ก็อย่าหั่นหนาหรือว่าบางเกินไปนะคะ เอาแบบให้พอเสียบได้นะคะสามารถย่างด้วยเตาถ่านหรือว่าใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเตาอบหรือว่าฝาอบลมร้อนนะคะ หรือว่าจะย่างที่กระทะก็ได้ค่ะ เลือกตามที่สะดวกได้เลยนะคะ เสียบไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ เราจะมาคั่วตัวแป้งแอลมอนด์กันนะคะ ก็จะเป็นแอลมอนด์นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะคั่วไฟอ่อนๆค่ะ คั่วให้พอเหลืองนะคะ สีเริ่มอ่อนแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวในกระทะเราจะสีเข้มเกินไปนะคะ เทใส่ภาชนะได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แอลมอนด์คั่วนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันหมูอะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะทำการผัดนะคะ พริกแกงให้หอม อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ก็จะใช้พริกแกงเผ็ดผัด ผัดไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมค่ะจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปนะคะ ทีละน้อยๆหลังจากที่เราผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ พอเครื่องแกงของเรานะคะ ส่งกลิ่นหอมดีแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่กะทิลงไปให้หมดเลยจากนั้นนะคะ เราจะมาปรุงรสกันนะคะ ก็จะใช้ อิริทริทอล นะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่แอลมอนด์นะคะ ที่เรานำไปคั่วค่ะ คนให้น้ำตาลอิริทริทอลนะคะ ละลายดีนะคะ พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ ลงไป ปรุงเพิ่มนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวหรือชอบหวานนะคะ ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ ชิมรสอีกครั้งหนึ่งค่ะมาทำน้ำจิ้มอาจาดกันนะคะ อันแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ผสมน้ำเปล่านะคะ ลงไปในกระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเคี่ยวกันค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะตามด้วยสารให้ความหวานนะคะ อิริทริทอล สุดท้ายก็จะเป็นเกลือค่ะ นำมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ ให้น้ำตาลอิริทริทอลกับเกลือนะคะ ละลายเข้ากันดีนะคะ หลังจากที่ละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็นำไปพักนะคะ ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ สามารถชิมแล้วก็ปรับรสตามชอบได้เลยนะคะ นำไก่สะเต๊ะนะคะ มาย่างกันค่ะ วันนี้ก็จะย่างด้วยฝาอบลมร้อนนะคะ นำมาเรียงเลยค่ะ เราจะอบนะคะ ฝาอบลมร้อนนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่ผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะเปิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้กะทินะคะ พรมด้วยค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ เราก็เปิดมากลับด้านนะคะ หลังจากที่เรากลับด้านแล้วนะคะ เราก็จะพรมนะคะ ตัวกะทิลงไปค่ะ เนื้อจะได้ชุ่มๆนะคะ แล้วก็หอมกะทิ อบต่ออีก ห้า นาทีนะคะ ไก่สะเต๊ะจากฝาอบลมร้อนก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่จานเสิร์ฟกันค่ะสำหรับหม้อทอดนะคะ เราก็สามารถปูด้านล่างนะคะ ด้วยใบตองก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันการติดนะคะ แล้วก็เรียงไก่สะเต๊ะของเรานะคะ ลงไปเลยค่ะ นำมาเข้าหม้อทอดเลยค่ะ ตั้งอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ ครบเวลานะคะ เราก็เปิดออกมานะคะ แล้วก็ทากะทินะคะเดี๋ยวอบต่ออีก สอง นาทีค่ะ ครบเวลานะคะ เราก็นำเอาออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกลับด้านกันค่ะ กลับด้านนะคะ กลับด้านแล้วเราก็ทากะทิค่ะ ทาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปอบต่อนะคะทำการอบนะคะ ต่อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อีก สาม นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาจากหม้อทอดค่ะ นำเอาไก่นะคะ จัดใส่จานได้เลยค่ะ หลังจากที่เราพักน้ำจิ้มอาจาดนะคะ เย็นดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเทนะคะ ใส่ ถ้วยนะคะที่เราจะเสิร์ฟนะคะ เครื่องเคียงของอาจาดนะคะ ก็จะมีพริกนะคะ หั่นแตงกวาแล้วก็หอมแดงนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในถ้วยได้เลยค่ะ